สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่ากันวันนี้เป็นเรื่องของแหล่งมรดกโลกค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคงรู้จักแหล่งมรดกโลกอยู่หลายแห่ง แล้วก็คงจะเคยไปเที่ยวกันหลายที่ด้วยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ แหล่งมรดกโลกเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก unesco ซึ่งก็คือองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และก็วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ แหล่งมรดกโลกถือเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อประโยชน์โดยรวมของมนุษยชาติ จึงได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายตามสนธิสัญญา โดยจะมีคณะกรรมการและหลักเกณฑ์ต่างๆ ในการคัดเลือกว่าพื้นที่ใดมีความเหมาะสม ที่จะพิจารณาให้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกหรือไม่ค่ะคุณผู้ฟัง แหล่งมรดกโลกของไทยเนี่ยนะคะ เรามีอยู่ 6 แหล่งก็คือมรดกโลกทางวัฒนธรรม 3 แหล่ง แล้วก็แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ 3 แห่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง แห่งแรกก็คือนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ฟัง ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ 1991 หรือปีพศ 2534 นะคะ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามีขอบเขตเนื้อที่ถึง 1,810 ไร่ ที่นี่เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งก็มีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยปัจจุบันซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยพระปราง พระอารามขนาดใหญ่ ที่แสดงถึงความงดงามและความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ยังปรากฏให้เราเห็นอยู่นะคะคุณผู้ฟัง แหล่งโบราณสถานสำคัญสำคัญมากมาย ที่ประกอบด้วยพระราชวังโบราณ วัดเก่าแก่ สวนหมู่บ้านและก็อื่นๆ ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย unesco ภายใต้ชื่อนครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร ซึ่งสถานที่สำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ก็จะมีวัดพระศรีสรรเพชญ พระราชวังโบราณ วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดพระราม และวิหารพระมงคลบพิตร ในช่วงเย็นๆก็จะมีการเปิดไฟรอบๆโบราณสถานให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสวยงามค่ะคุณผู้ฟัง มีเวลาคุณผู้ฟังก็ลองไปเยี่ยมไปชมไปเที่ยวนะคะ จะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาไปด้วยค่ะ แหล่งที่2นะคะ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ 1991 หรือพศ 2534 เช่นเดียวกับแห่งแรกค่ะ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ครอบคลุมพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และก็กำแพงเพชร โดยเป็นเมืองหลวงโบราณของไทยในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 และก็ 14 มีสิ่งก่อสร้างจำนวนมากที่แสดงถึงจุดเริ่มต้นของสถาปัตยกรรมไทยค่ะ ในอดีตอาณาจักรสุโขทัยเคยเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีสถานที่สำคัญทั้งพระราชวัง ศาสนสถาน โบราณสถาน โดยมีคูเมือง กำแพงเมือง และประตูเมืองโบราณล้อมรอบอยู่ โบราณสถานสำคัญที่น่าสนใจก็คือ วัดมหาธาตุ วัดชนะสงคราม พระราชวังในสมัยสุโขทัย วัดศรีสวาย วัดศรีชุม วัดช้างรอบ และอื่นๆอีกมากมายค่ะคุณผู้ฟัง โดย unesco ได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร เป็นหนึ่งใน3แห่งมรดกโลกแห่งแรกของประเทศไทย พร้อมกับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งค่ะ แหล่งที่3ค่ะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ขึ้นทะเบียนพร้อมๆกับ2แห่งข้างต้นนะคะ ก็คือในปีคศ 1991 หรือพศ 2534 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย มีพื้นที่ครอบคลุมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ภายในเขตจังหวัดอุทัยธานี ตาก และก็กาญจนบุรี มีพื้นที่ครอบคลุมถึง 622,200 เฮกตาร์ ทั้งยังเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีนอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยผืนป่าเกือบทุกประเภทที่มีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ที่นี่เป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ถึง 77% โดยเฉพาะช้างและก็เสือ มีนกขนาดใหญ่ 50% แล้วก็มีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์บกเสีย 33% ซึ่งจะพบในภูมิภาคแห่งนี้อยู่ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะไปสัมผัสธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จะมีกิจกรรมดีๆให้นักท่องเที่ยวสายกรีนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ความรู้การอนุรักษ์ป่า เช่นการเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ การส่องสัตว์ป่า เยี่ยมชมอาคารอนุสรณ์สถานสืบนาคเสถียร แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะค่ะคุณผู้ฟัง แหล่งที่ 4 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงค่ะคุณผู้ฟัง ขึ้นทะเบียนเมื่อปีคศ 1992 หรือพศ 2535 2005 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี โดยที่นี่เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากมีการค้นพบว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยและก็ที่ฝังศพของคนก่อนประวัติศาสตร์ คือยุคโลหะเมื่อราวๆ 5,000 กว่าปีมาแล้วทำให้ unesco ขึ้นทะเบียนที่นี่เป็นแหล่งมรดกโลก โดยจัดเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม บ้านเชียงแห่งนี้เป็นที่ตั้งถิ่นฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางวัฒนธรรม สังคม และก็เทคโนโลยีของมนุษย์ ทั้งในเรื่องของการเกษตร การผลิต การใช้โลหะ โดยศิลปะเครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียงที่ค้นพบ มีทั้งภาชนะดินเผาสมัยต้น สมัยกลาง และก็สมัยปลาย มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปเที่ยวชมแล้วก็สัมผัสวัฒนธรรมอันเก่าแก่ได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ซึ่งภายในจะจัดแสดงการขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆ โดยนักโบราณคดี รวมทั้งยังแสดงการจำลองวิถีชีวิต โบราณวัตถุและวัฒนธรรมบ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้ได้ชมอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง แหล่งที่ 5 นะคะคุณผู้ฟังกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ค่ะ ขึ้นทะเบียนเมื่อปีคศ 2005 หรือพศ 2548 กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เป็นผืนป่าตะวันออกที่มีพื้นที่รวมราวๆ 6,155 ตารางกิโลเมตร ซึ่งประกอบด้วยอุทยานแห่งชาติอยู่ 4 แห่ง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีก 1 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ถึง 6 จังหวัด คือนครราชสีมา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และก็บุรีรัมย์ค่ะ ที่นี่เป็นผืนป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากๆ มีสภาพป่าแบบต่างๆ ตั้งแต่ป่าดงดิบ ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และทุ่งหญ้า ทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ากว่า 800 ชนิด ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 112 สายพันธุ์ สัตว์ชนิดนก 392 สายพันธุ์ และสัตว์เลื้อยคลานกว่า 200 สายพันธุ์ ซึ่งมีระบบนิเวศป่าเขตร้อนที่สำคัญ และยังเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อการอยู่รอดในระยะยาวของสัตว์สายพันธุ์เหล่านี้อีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ด้วยความเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดสัตว์และก็พันธุ์พืชที่หายากนานาชนิด unesco จึงขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ แหล่งต่อมาคือแหล่งที่ 6 กลุ่มป่าแก่งกระจานค่ะ กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ 2021 หรือปีพศ 2564 นี่เองค่ะคุณผู้ฟัง ที่นี่มีพื้นที่ถึง 4,089 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 4 แห่ง คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดจะมีจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ด้วยความที่เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ที่ต่อเนื่องไปกับทิวเขาตะนาวศรี ทำให้กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปเอเชียเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจระเข้น้ำจืด บริเวณต้นแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอีกด้วย ทั้ง 6 แห่งเนี่ยถ้ามีโอกาสคุณผู้ฟังก็ไปเยี่ยมไปชมนะคะ และนอกจากนี้ไทยเรายังมีสถานที่ที่ขึ้นทะเบียนในบัญชีรายชื่อเบื้องต้น เพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในอนาคตอีก 7 แห่งด้วยกันนะคะคุณผู้ฟัง อันนี้คือยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย unesco นะคะคุณผู้ฟัง แต่ขึ้นบัญชีไว้เพื่อรอขึ้นทะเบียนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย แห่งแรกก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท แห่งที่2คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราช แห่งที่3คืออนุสรณ์สถานแหล่งต่างๆและภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเชียงใหม่นครหลวงล้านนา แห่งที่4คือพระธาตุพนมและสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์และภูมิทัศน์ที่เกี่ยวข้อง แห่งที่5กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัตร แห่งที่6เมืองโบราณศรีเทพ และแห่งที่7แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันค่ะคุณผู้ฟัง โบราณสถานเหล่านี้เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเหมาะสำหรับคนที่สนใจประวัติศาสตร์นะคะ ไปศึกษาประวัติศาสตร์โดยผ่านเรื่องราวเรื่องเล่า ผ่านโบราณสถานเหล่านี้นะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ